สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 25 สิงหาคม 2568 เป็นวันที่ดาวพุธย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีมีน เดี๋ยวเรามาดูว่า ดาวพุธย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีมีนนะ วันที่ 25 สิงหาคม ดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่ที่ราศีสิงห์ อยู่ที่ราศีสิงห์จนถึงวันที่ 11 กันยายน 2568 ย้ายไปอยู่ที่ราศีสิงห์เนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคนะ ราชาโชคก็เคยมีคำกรบอกแล้วเนาะ ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองใช่ไหมคะของคุณน่ะดาวพุธเป็นเรื่องอะไร ดาวพุธคุณเป็นดาวเจ้าเรือน พันธุ อยู่ในเรือนอริ ปัตตนิก็อยู่เรือนอริเหมือนกัน เป็นดาวปัตตนิด้วยอยู่เรือนอริ เรามองในมุมบวกกันเนาะ ในมุมบวกเนี่ยมองว่า ถ้าในการที่เราจะมีสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นในครอบครัวเราเองอ่ะ หรือในการในดำเนินชีวิตของครอบครัวเราบางทีอ่ะเราเองก็ต้องมีการพูดจากันดีๆเกิดขึ้นใช่ไหม หรือก็ต้องพยายามที่จะสร้างให้ครอบครัวเราเนี่ยมีความมั่นคงเกิดขึ้น อย่างบางคน ถ้าบางคนอยากมีเรื่องของบ้านรถที่ดินอะไรต่างๆเนี่ย คุณก็ต้องใช้ความพยายามให้เต็มที่เนาะ แล้วก็ในการเป็นดาวพุธเนี่ย ในการพูดจาต่างๆ เราก็พูดจากันดีๆในครอบครัวเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะ ครอบครัวก็จะรักกันดีอะไรกันดี มีการวางแผนช่วยกัน อาจจะมีการหุ้นกันซื้อรถซื้อบ้านอะไรก็ได้ อันนี้ก็ประสบความสำเร็จในทางที่ดี แต่เรามองในมุมลบบ้าง ในมุมลบเนี่ย พันธุอริอ่ะ อริคือปัญหาอุปสรรคโรคภัย คืออะไรล่ะ อาจจะเป็นคุณแม่คุณเองหรือคุณพ่อหรือคนในครอบครัวเนี่ย เกิดมีปัญหาอะไร ปัญหาแต่ละคนมันแตกต่างกัน มันจะเป็นเรื่องปัญหาหนี้สินก็ได้ หรือเรื่องปัญหา จิปาถะที่แต่ละคนจะเจอนะ หรือจะเป็นเรื่องของบ้าน รถซ่อม รถอะไรประมาณเนี้ย รวมถึงโรคภัย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมองนี้ว่า ยังไงอ่ะสามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้นะ แล้วก็เรื่องสุขภาพถ้าเป็นอะไรก็เป็นไม่มาก ยังหายาทานเองได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ต้องดูในแต่ละเคสเนาะว่าเป็นเรื่องกายเรื่องอะไรกัน แต่ทีนี้ดาวพุธเป็นราชาโชคเนี่ย ถ้าเรายกตัวอย่างเห็นเช่น สมมติ บางคนเนี่ย อยากจะซื้อรถสักคันหนึ่ง อาจจะคุยวางแผนกับ คนในครอบครัว แต่ทีนี้มันเนื่องด้วยหลายสาเหตุ มันก็ทำให้มีรถยากขึ้นก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ดาวพุธเนี่ย เป็นราชาโชคละ คือก่อนหน้านี้คุณอาจจะวางแผนอะไรกับครอบครัวคุณอะแล้วคนในครอบครัวก็อาจจะห้ามว่าอย่าเพิ่งไปซื้อรถเลยเอาไว้ก่อนก็ได้อะไรเงี้ย แต่ครั้งนี้ คุณก็มาคุยกันอีก ผลปรากฏว่าเขาสนับสนุนให้คุณซื้อรถ หรือบางทีนะ คุณอาจจะได้ มีการ ช่วยซื้อจากคนในครอบครัวไหม เพราะเป็นราชาโชคได้อะไรมาง่ายๆเนี่ย แต่อยู่ที่คำพูดนะ คุณก็ต้องมีหลักการ คำพูดต่างๆ คุณก็ต้องรู้จักใช้คำพูดที่เป็นเนี่ย อย่างสมมติทุกคนเนี่ย เงินไม่พอ แต่อยากมีรถ อยากซื้อรถสักคันหนึ่งเพื่อจะใช้ในครอบครัว คุณอาจจะไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่คุณก็ได้คุณพ่อคุณแม่คุยดีๆเนี่ย คุณพ่อคุณแม่คุณอาจจะ คุณมีเหตุผลเนาะ คุยกันเนี่ย คุณพ่อคุณแม่คุณอาจจะให้เงินคุณมาซื้อรถ คุณก็มีซื้อรถได้ง่ายๆเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ทีนี้รถเนี่ยก็ต้องบอกว่าจะเป็นมือสองหรือมือหนึ่งหรืออะไรเนี่ย ก็อยู่ที่พื้นเดิมของแต่ละคนนะ ว่า จะใหญ่เล็กก็พื้นเดิมอีก ว่าดาวพันธุคุณอะ มีตำแหน่งที่ ดีไหม รอบอายุอีกมีตำแหน่งที่ดีหรือเปล่านะคะ อันนี้ต้องดูดีแต่ละคนนะ เพราะว่า แต่มองว่ามันเป็นเรื่องนี่แหละ เรื่องในครอบครัว เรื่องรถบ้านที่ดินในที่ทำงานต่างๆเนี่ย มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจากการที่เราไปคุยกันวางแผนกันเนี่ย เขาอาจจะ มีการ ลงขันช่วยกันซื้อไหมอะไรไหม แต่ละคน ก็ลองไป ต้องไปใช้ขณะดูสถานการณ์ตรงนั้นของเราเป็นเรื่องอะไร แต่เพียงบอกว่าดาวพุธเป็นราชาโชค ถ้าคุณรู้จักใช้คำพูดได้เป็นอะไรเป็นเนี่ย สิ่งต่างๆเนี่ยมันจะได้มาง่ายๆ หรือบางคน ไป พี่น้องคุณบางคนเขามีรถหลายคัน คุณไปพูดจาดีๆกับเขาเนี่ยเขาอาจจะให้รถคุณใช้คันหนึ่งเลยก็ได้นะคะ ดูนะ ทีนี้ดาวพุธเองก็เป็นดาวเจนปัตตนิเหมือนกัน ปัตตนิอยู่ในอริเนี่ย เรามองในมุมบวกก่อน ในเรื่องการใช้ชีวิตคู่เนี่ยนะคิดว่างี้ เป็นดาวพุธเนี่ย ถ้าเรา มีครอบครัว มีคู่ครองอ่ะ คุณมีอะไรอ่ะ พูดจากันดีๆเนี่ย คุณอยากจะได้อะไร คิดว่าคุณจะได้มาง่ายๆ อาจจะ ออดอ้อนคู่ครองคุณหน่อย เนี่ยเขาอาจจะใจอ่อนให้คุณง่ายๆก็ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นราชาโชค แต่คุณต้องพูดดีนะ และรู้จักใช้คำพูดที่เป็นด้วยนะ เนี่ย มันก็เกิดสิ่งดีๆก็ได้เหมือนกัน หรือ คู่ครองคุณเนี่ย เขาจะทำอะไรอ่ะ เผื่อเขาจะมีริเริ่มทำโครงการอะไรต่างๆก็ตาม เขาเองก็ต้องรู้ พูดให้เป็น หรือเขาจะมีการไป มี <tsk> ไปเสนอโครงการอะไรในที่ต่างๆเขาเนี่ย ถ้าเขา พูดดี พูดเป็น รู้จักใช้คำพูด ให้โครงการเขาช่วงเนี้ย อาจจะ ไม่ต้องใช้ความพยายามมากมากก็ได้ โครงการเขาอาจจะผ่านก็ได้เกิดขึ้นนะคะ แต่ให้ดูที่สถานการณ์ตรงนั้นมันเป็นเรื่องอะไร เพราะว่า ดาวพุธเป็นราชาโชคเนี่ย มันก็อาจจะได้อะไรมาเนี่ย เขาจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย ไม่เหนื่อยมาก ไม่ต้องใช้ความพยายามมาก เพราะอย่างบางคนเนี่ยจะใช้ความพยายามมากเนาะ ก่อน เรียกว่า ช่วงที่ ถ้าดาวพุธไม่ได้เป็น ราชาโชคเนี่ยเขาทำอะไรทีเขาต้องออกแรงต้องขยันต้องเหนื่อยถึงจะได้มา แต่ครั้งนี้มันอาจจะได้มาง่ายๆก็ได้เหมือนกันนะคะ ให้ดูของแต่ละคู่นะ ทีนี้ เรามองในมุมลบบ้าง ปัตตนิอริเนี่ย มุมลบเนี่ย คู่ครองเราเนี่ย อาจจะมีปัญหาของเขาล่ะ มีปัญหาหนี้สินไหม หรือมีปัญหาเรื่องสุขภาพไหม เขามีโรคประจำตัวหรือเปล่า มันก็อาจเกิดขึ้นได้ แต่ทีนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ ดาวพุธ เป็นตำแหน่งที่ดีอย่างเงี้ย ก็มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ ยังสามารถแก้ไขปัญหาได้ ไกล่เกลี่ยกันได้ คลี่คลายกันได้ รวมถึงโรคภัยต่างๆเนี่ย จะคลี่คลายไปทางที่ดี หรือถ้าเขามีหนี้สินก็อาจจะเจรจากันได้ อาจจะมีการยืด ระยะเวลาการเป็นหนี้ออกไปก็ได้นะคะ อันนี้ให้ดูนะว่าเป็นเรื่องอะไรนะของแต่ละคน ลองไปปรับตามสถานการณ์แต่ละคนดูว่า ณ เวลานั้นน่ะ แต่ละคนน่ะ มีเรื่อง อะไรเกิดขึ้น แต่หลักๆคือเป็นดาวพุธ มันต้องเกี่ยวกับคำพูด การสื่อสาร การประสานงานแน่นอน ใช่ไหมคะ อันนี้ให้ดูแต่คนเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็สำหรับชาวราศีมีนก็มีแค่นี้นะคะ ก็จะคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนการเข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีมีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ